คือจะบอกว่าการที่นาเนี่ยอยากเป็นผู้หญิงเนี่ยนารู้สึกตั้งแต่เกิดแล้วค่ะ คือด้วยความที่เราเกิดมาเนี่ยเราอยากเป็นผู้หญิง เราไม่ได้อยากเป็นผู้ชาย เราอยากเล่นของเล่นผู้หญิงทุกอย่าง มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าตอนเด็กๆเนี่ยใจเราอยากเป็นผู้หญิงมาตั้งแต่เกิดแล้ว จริงๆสิ่งสำคัญของสาวประเภทสองนั่นก็คือ การที่เราจะต้องถูกยอมรับในสังคมได้ดี คือจะบอกว่ามันยากมากในการที่จะถูกยอมรับในสังคมได้ สาวๆประเภทสองบางคนยังถูกบูลลี่ในรูปร่าง คือจริงๆว่านาราก็เป็นคนหนึ่งที่ถูกบูลลี่มาตลอด ไม่ว่าในเรื่องผิวในเรื่องรูปลักษณ์ภายนอก คือนาราเห็นค่าตัวเอง นารารู้สึกว่าใครไม่สามารถที่จะต้องมาดูถูกในรูปร่างฉันได้ ตัวฉันยังไม่ดูถูกเลยแล้วคุณเป็นใคร การที่เราลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยไม่ต้องคิดว่าเราเปลี่ยนแปลงเพื่อใคร ให้เปลี่ยนแปลงเพื่อตัวเอง ทุกคนเกิดมามีค่าในตัวเองหมด เราอยากให้ใครมองเราแบบไหน เราก็ต้องทำตัวแบบนั้นค่ะ และตัวช่วยที่ทำให้นาราสวยดูดีได้ขนาดนี้นั่นก็คือ Pherone Plus ค่ะ คือจะบอกว่าตัวนี้มีสารสกัดจากธรรมชาติมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนจากถั่วเหลือง คอลลาเจนไตรเปปไทด์วิตามินซี และมีสารสกัดอีกมากมายที่ช่วยในเรื่องผิว ผม และก็เล็บ ที่จะทำให้ละมุนสวยเหมือนผู้หญิงได้ขนาดนี้ไงล่ะคะ ราคาเพียงแค่ แปดร้อยเก้าสิบ บาท สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ช่องทางนี้เลยนะคะ อยากสวยต้องฟีโรเน่ละมุนแน่